นะคะ ในหัวข้อที่สองค่ะ การหาความหนาแน่นของประชากรนะคะ คือเรื่องที่เราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับประชากรนั่นเองค่ะ นักนิเวศวิทยานะคะ สามารถประเมินหาความหนาแน่นของประชากรได้สองวิธีคือ วิธีที่หนึ่งค่ะ ก็คือเป็นการหาความหนาแน่นแบบหยาบ และวิธีที่สองนะคะ ก็จะเป็นการหาความหนาแน่นนะคะ เชิงนิเวศ มาดูแบบหยาบก่อนเลยนะคะ แบบหยาบหยาบนะคะ จะเป็นการหาประชากรต่อพื้นที่ทั้งหมดที่ศึกษานะคะ อย่างที่สองค่ะ คือการหาความหนาแน่นเชิงนิเวศนะคะ เป็นการหาจำนวนหรือมวลของประชากรต่อพื้นที่นะคะ ที่ประชากรนั้นอาศัยอยู่จริงนะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ ในการหาความหนาแน่นของประชากรที่แท้จริงนะคะ โดยการนับจำนวนของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยค่ะ ต่อหน่วยพื้นที่หรือปริมาตรนั้นทำได้ยาก เนื่องจากสิ่งมีชีวิตค่ะ อาจมีการเคลื่อนย้าย ดังนั้นจึงทำการหาความหนาแน่นของประชากรโดยการสุ่มตัวอย่างนะคะ ดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ การสุ่มตัวอย่างแบบวางแปลงนะคะ การสุ่มตัวอย่างแบบวางแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นการสุ่มตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตนะคะ จากบางส่วนนะคะ จากทั้งหมดนะคะ ในบริเวณที่ต้องการศึกษา แล้วนำมาคำนวณหาความหนาแน่นนะคะ วิธีนี้เหมาะกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่กับที่ค่ะ เช่นพืช เพรียงหิน แล้วก็ปะการังนะคะ แบบที่สองค่ะนะคะ คือการติดเครื่องหมายและการจับกลับมาใหม่นะคะ การติดเครื่องหมายและการจับกลับมาใหม่นะคะ เป็นวิธีการทำเครื่องหมายนะคะ ให้สัตว์นะคะที่จับมาจำนวนหนึ่งเนี่ย ปล่อยไปสู่ธรรมชาติ จากนั้นเมื่อจับกลับมาใหม่ เราก็จะได้ทั้งสัตว์ที่มีเครื่องหมาย และก็ไม่มีเครื่องหมาย จากนั้นเราก็จะมาคำนวณหาความหนาแน่นของประชากร จากสูตรนะคะ P เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ที สอง หารด้วย เอ็ม สอง ซึ่ง P คือจำนวนของประชากรทั้งหมด เอ็ม หนึ่ง คือจำนวนของสัตว์ที่จับมาติดเครื่องหมายครั้งแรก เอ็ม สอง คือจำนวนสัตว์ที่จับนะคะ มาครั้งหลังที่มีเครื่องหมายติด ส่วน ที สอง ค่ะ คือจำนวนของสัตว์ทั้งหมดนะคะ ที่จับได้ครั้งหลัง ซึ่งอาจจะมีทั้งมีเครื่องหมายติดแล้วก็ไม่มีเครื่องหมายติดนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำโจทย์กันเลยนะคะลูก เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นคลิปใหม่ให้นะคะ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ